ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการจีนจัดค่ะ ทำไม
ฉันฟังไม่รู้เรื่อง
อุ้ยไอญี่ปุ่นเนี่ยต้องตัดทิ้งนะคะเพราะเกินลิขสิทธิ์แล้ว
เกิดมาแก่ไงเรื่องมันเยอะ
ยอด จีนจัดนะคะ จะเป็นรายการที่เราจะมาทอล์กกันทุกเรื่องเกี่ยวกับภาษาจีน แขกรับเชิญ คนเดิม
ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ
มาซื้อแพ็กเกจสุดคุ้มที่บ้านโบอีกแล้ว
ใช่ค่ะแพ็กเกจสุดคุ้มมาบ้านโบโบ กินของโบโบ ดื่มน้ำโบโบ
มีคาเฟ่แมวด้วย วันนี้เราจะมา talk กับพี่โบกัน ในเรื่องที่คนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนคำถามแรกเลยดีกว่าทำไมพี่โบถึงเลือกเรียนจีน
ตามดาราค่ะ ตอนนั้นก็คือชอบไอดอลไต้หวัน คือใครคะทุกคนตอบถูกไหม SHE นั่นเอง
เย
ก็คือเป็น
้ขอหนึ่งท่อน
เพลงอะไรวะ ทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้เพลงที่คนเรียนจีนต้องร้องว่า全世界都在学中国话，我们说的话越来越国际化。เดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ต
เมื่อกี้โดนตัดทิ้งนะคะเพราะเกินลิขสิทธิ์แล้ว
ร้องเพี้ยนด้วยร้องเพี้ยนประเด็นก็คือมีเอลล่าชอบเอลล่าตอนเรื่องแบบเรื่องฮวาย่างเช่าเหนียนเช่าหนุ่ยที่เขาปลอมเป็นผู้ชายก็ไปอยู่โรงเรียนเช้า
ใช่ปิงรักหรือเปล่าปิงรักแบบว่า
ปิงรักสลับขั้ว
怎么办
ใช่
<laughs> ทุกคนต้องเคยได้ยินเพลงนี้แน่นอน
อ๋อใช่ทำไมเราไม่ร้องเพลงนี้วะมันก็คือเพลง怎么办感觉天又散偷偷爱你快乐又孤单怎么办爱却不能讲你真讨厌不来帮我的忙你怎么可以这样笑容特别太阳甚至比我还แล้วก็เลยไปดูคอนเสิร์ตแล้วเลยลามแบบว่าชอบทั้งวงตอนแรกก็คิดว่าไป
เออว่า นี่ มาหยุดแล้วนะ
enjoy ในการฟังเพลงดูเขาเต้นก็พอใช่ไหมเหมือนดูแบบ
อ๋อ อ๋อ
K-pop อย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่เป็น C-pop แต่ปรากฏว่าไปแล้วเอลล่าเป็นคนที่พูดตลกมาก
อืม
เล่นมุกตลกสนุกมากแล้วเขาก็พูดตลอดในคอนเสิร์ตแล้วแฟนคลับหัวเราะฉันฟังไม่รู้เรื่องนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ตัดสินใจว่าเราต้องจริงจังกับการเรียนจีนแล้ว
แต่ว่าพี่บอกว่าเริ่มจริงจังกับการเรียนจีนแปลว่าก่อนนั้นเคยเรียนมาก่อนแล้วปะ
เย่ตอนม.4 อ่ะมันเหมือนแบบเพิ่งดูองค์หญิงกำมะลอจบรู้จักองค์หญิงกำมะลอไหม
อ๋ อแปลว่าชีเหมือนเสพสื่อทีวีเอยอะไรเอยเพลงเอยแล้วก็ไป师傅突然就想学习中文了
我一开始想唱那个《还珠格格》เป็นคนชอบร้องเพลงแหละ怎么办感觉天ก็เลยอยากร้องเพลงจีนได้ตอนนั้นก็เลยเหมือนไปหัดพินอินเองไม่ได้ไปเรียนนะเพราะว่าไม่มีตังเรียนตอนม.4
อ๋อ
คือเริ่มอ่านพินอินออกแล้วเพราะว่าอยากร้องเพลงให้มันถูกก็จบไปแค่ว่าอ่านพินอินออกซึ่งอ่านออกจริงๆนะ
อืม
ช่วงกำลังเรียนจบก็คือได้เจอกับเอลล่าในจอทีวีเนี่ยแหละก็ช่วงนั้นกำลังทำงานและทำงานที่แรกมีเงินเดือนก็คือเป็นเป้าหมายของชีวิตเลยว่าเงินเดือนทุกเดือนเราจะเก็บเพื่อตามไปดูเอลล่าทุกคอนเสิร์ต
สุดยอด
ที่เราซื้อทัน
น้องเข้าใจ
ใช่
นี่คือตัวอย่างของ粉丝ที่ถูกต้องนะคะ
ใช่ไหม
มันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ศิลปินจำเราให้ได้ค่ะซีเต๋อหว่อจะหว่อใจเจอ
ใช่เรารู้สึกอย่างนั้นตอนที่ดูคอนเสิร์ตรู้สึกว่าเขาอะอยู่ไกลอะเวลาทุกครั้งที่ดูคอนเสิร์ตมันสนุกแต่ตอนจบจะรู้สึกว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์
อ๋อ
แล้วมันจะเศร้า
ฉันเข้าใจ
นี่ฉันยังไม่เล่าเรื่องว่าฉันเริ่มเรียนยังไงเลยนะ
อันนี้แรงบันดาลใจอยู่ยังพัดแรงบันดาลใจ
แต่ แรงบันดาลใจอยู่อ่ะแล้วทีนี้ก็มีก็คือตามไปดูคอนเสิร์ตทั้งฮ่องกงมาเก๊าสิงคโปร์มาเล
เธอไปหมดนี้เลยเหรอ
ไปหมดเลยแล้วมัน
โดยที่เธออ่านได้แค่พินอินตอนนั้น
ใช่พูดไม่เป็นด้วยพูดก็เป็นแต่แบบว่าเออ我是泰国人
โอเค ความรักนำทาง
แค่นี้แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เราได้ไปดูที่ไต้หวันดวงมันดีอ่ะ
อืม
มันมีงานจับมือพอดี
โอ้
ซื้อเยอะก็จะได้ไปจับเยอะอ่ะ
อืม
ฉันก็ซื้อฉันก็ขึ้นไปได้จับมือเขาแล้วก็พูดกับเขาอ่ะแล้วเขาจับมือแบบแน่นๆอ่ะ
อืม แล้วเธอพูดว่า
ได้จับมือเขาแล้วก็พูดกับเขาอ่ะ
อื ม
จำไม่ได้เวลาเธอขึ้นไป
แล้วตอนนั้นมันคงจะแบงค์ไปหมดเลยมันแบบ
มันแบงค์เออฉันว่าฉันท่องอะไรสักอย่างไปพูดแต่ว่าครั้งจะเหมือนจะเป็นลมเนี่ยพูดถึงก็แบบ
เออมันตื้นตันมันแบบ
มันจะเป็นลมอ่ะเนี่ยตอนเนี้ยจากวันนั้นอ่ะทำให้รู้เลยว่าต้องมาอยู่ที่นี่เราต้องเรียนภาษาจีนก็เลยมาหาครูสอน
อืม
ที่ไทยแล้วตอนนั้นทำงานแล้วก็เลยจะไปเรียนเวลาหลังเลิกงานซึ่งอาทิตย์หนึ่งก็เรียนแค่ครั้งเดียวเพราะว่างานมันก็เหนื่อยมากแล้วเพราะว่าเป็นคนโง่ไงทำงานอยู่บริษัทเพื่อนแบบจริงการเราไม่ใช่
เฮ้ย เธอก็เด็กบัญชีนะเธอไม่ใช่คนโง่นะ
ใช่คือฉันว่าฉันไม่ได้โง่แต่ฉันไม่ได้เหมาะกับงานนั้นครูท่านหนึ่งซึ่งเขาก็เป็นอารมณ์แบบอากงอ่ะเขาเป็นคนไต้หวันที่อยู่ไทยมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเหมือนเคมีเราไม่ค่อยตรงกันอ่ะ
อ๋อ อืม อืม 年龄啊差太多了
มันคือไต้โกที่แบบใหญ่มากฉันก็บอกว่าเนี่ยว่าช่วยกันเหยียนช่างคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าไปดูเลยอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบเหมือนมันเสียเวลาเหมือนแบบเราไร้สาระ
他跟我爸一样说呢，<laughs> 我的爸也是这样说的。หลังจากตีกับ老师
对不对ก็ไม่ได้ตีก็เงียบไปแต่ก็รู้สึกว่าอ้าวนี่ก็ไม่ใช่การเรียนที่เราต้องการแล้วนี่หมายถึงว่าเราไม่มีมันไม่มีอะไรที่จะพูดกับเขาอะใช่ซึ่งครูคนนี้เราไม่ค่อยได้พูดถึงมาก่อนเนาะเวลาคนถามว่าเริ่มเรียนเมื่อไหร่ก็ชอบตอบว่าที่ไต้หวันใช่ไหมแต่ที่ไทยก็คือเรียนไปแบบอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าก็พูดตามตรงว่ามันไม่ได้อะไรเท่าไหร่โอชื่อหยินหางอ่ะหยินหางคงได้ใช้แหละแต่ว่านะตอนนั้นวอชื่อเหยียนช่างห้วยไง
อืม อืม อ๋อ <laughs> อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจว่าอยู่นี่น่าจะพูดไม่เป็นสักทีหรอกไปไต้หวัน
อืม โกเลย
พูดเหมือนแบบเพราะว่าเขาสอนไม่ดีเลยต้องไปเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่างานจับมือ
最重要的原因
对最重要的原因就是这个
我可以分享一个我的怎么说
经验
经验โอ้ยเรื่องของ经验ตายแล้วนี่คือผลของการไม่ท่องศัพท์นะคะทุกคนก็คือมี经验เหมือนกันที่เกี่ยวกับการเป็น 粉丝
啊ไม่นี่คือผลของการไปไต้หวันเรามีแฟนฝรั่งนะคะทุกคน
越学越对เป็นติ่งเหมือนกันตอนนั้นติ่ง BKPN บี้เนี่ยเป็นลูกครึ่งไต้หวันกับไทยแล้วตอนนั้นอะไทยบี้เนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงคุณพี่ท่านหนึ่งจบเอกจีนเลยจีนก็คือแบบหลิวลี่เลยคือแบบโอ้โห
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
แล้วเวลาคุยกันเธอเขากระนุงกระนิงกันสองคนแล้วฉันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
เอาอยากไปอยู่ในโลกนั้น
ใช่ทำไมอยาก
part of your world
เรียนเอกจีนเลยเรียนได้ที่หนึ่งด้วยนะครั้งแรกแต่ว่านั่นแหละมันก็คือหายไปเพราะว่าเราเรียนเราไม่ได้ใช้
เออ อืม มันไม่ยากแต่มันต้องอดทน
ใช่
ทุกคนไวยากรณ์อะไรมันเหมือนไทยมากแต่สิ่งที่ต้องอดทนก็คืออดทนกับการท่องตัวจีนเหล่านั้นมันเป็นภาษาแห่งการอดทนเพราะฉะนั้นควรหาแรงบันดาลใจอย่างมาก
ใช
ในการเรียนหรือหาครูดีๆนะคะ
่ tie-in นะคะ ตอนนี้พี่โบมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะ
ใช
แต่ว่าถ้าอยากไปเรียนที่ไต้หวันทางด้านนี้นะคะจีนจัดเอเจนซี่ค่ะมีให้เลือกทั้งสองช่องทางนะคะ
่ ใช่ดูแลอย่างดี ใช่ถ้าเกิดใครแบบมีภาระอย่างเงี้ยต้องอยู่ที่ไทยอยู่ก็เรียนกับเราพูดได้เลยทันทีแค่5บทนักเรียนไปเที่ยวไต้หวันแล้วคนเดียว
แต่ถ้าทางนี้นะคะมีเวลามีเงินนะคะ
อืม
อยากไปชิลๆสัก3
อ่า
เดือนอยากไปแบบเที่ยวด้วยเปิดประสบการณ์ด้วยหาเพื่อนต่างชาตินะคะ ยินดีค่ะเดี๋ยว
ใช่ก็คือเป็นเอเจนซี่ที่เราพบหน้าค่าตาเขานะคะถ้าเขาทำอะไรไม่ดีเราก็มาเมนได้
ได้ค่ะเชื่อถือได้นะทีเนี้ยจริงจังที่สุดน่าจะเป็นตอนที่ไปไต้หวัน
<laughs> ใช่นั่นเรียนจริงจังมาก
ใช่ไหมแล้วตอนนั้นไปเรียนกี่ปีอ๋อ
4 เทอมเนี่ยแบบที่ชมพาคนไปเรียนนี่แหละ
เต
ใช่ครูคนแรกที่สอนที่ซูต้าแบบ
ย
เลิศมากอยากสอนให้ได้อย่างเขามันถึงมีสาเหตุว่าทำไมคนเราถึงต้องจบครูเพื่อมาสอนชอบที่เขาสอนมากแต่เพื่อนฝรั่งในห้องไม่ชอบเขาเลยนะ
อืม อ๋อ อ้าว
เพราะว่าบอกว่าเขาดุแต่พี่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ดุเลยเขาแค่แบบหน้านิ่งเฉย
为什么ชมว่าการสอนอะมันต่างอยู่แล้วเนาะแบบ文化有
ๆเออ
差别对吧？
ใช่ใช่ใช่
就是西方的文化跟亚洲的文化。
อืม ใช่每个西方人呐，如果他们说一位老师很 strict，就是对我们来说啊没有，不是แต่ว่าก็คือด้วยความที่เงินหมดก็เลยต้องกลับไทยสุดท้ายก็เลยไปสมัครทุนไต้หวันเพราะว่าต้องเป็นทุนนี้แหละถึงจะได้เรียนโทได้เพราะว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากที่บ้านเข้าใจไหมพี่ไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยลองสมัครดูเผื่อได้
嗯嗯嗯
ไม่มีความนั้นฉันคิดแค่ว่าฉันต้องได้
นี่
พอสมัครแล้วมันก็ได้จริงๆก็เลยได้ไปเรียนโท
อื
ที่ไทต้าต่อใช่
มเย้ถ้าใครอยากเรียนภาษาไทต้านะคะทางนี้มีนะคะจีนจัดเอเจนซี่
เอ้ยดีมาก
มีแล้วนะคะ
ไทต้านะคะก็คือเป็นเพื่อนๆที่คณะโบโบเองที่เรียนจบมาแล้วก็ไปสอน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ก็เป็นเพื่อนไต้หวันนั่นแหละทุกคนงงว่าเอ๊ะเป็นคนไทยหรือเปล่าไม่เป็นคนไต้หวันที่เรียนจบคณะเราแล้วก็ไปสอน
规定อันหนึ่งของไทต้าเนาะบอกว่านักเรียนสัญชาติที่มาจากแบบอีย่าง的国家เนี่ยห้องหนึ่งอะสามารถอยู่ได้แค่2คนบอกเลยว่าที่ไต้หวันน่ะไม่ได้มีทุกมอนะคะที่จะมีกฎนี้
อืม ว่า อ่า อ่าอ่าอ่า
อันเนี้ยชอบมาก
จริงมันควรนะเพราะว่าแบบการที่มีคนประเทศเดียวกันอยู่ในห้องด้วยกันเยอะอะโดยเฉพาะคนญี่ปุ่น เขาชอบคุยกันเองอะ
อุ้ยไอญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่ไหม
ตัวสร้างความกดดัน我跟日本同学学习压力好大，因为他们学中文的时候学得很快
อ่า 为什么听写没有什么
เช้ามามันเปิดหนังสือเว้ยแล้วฉันก็บอกว่าเตรียมตัวยังอ่ะมันบอกว่าก็เนี่ยเตรียมตัวอยู่แล้วมันไม่ได้คัดลงไปนะที่บอกมันนั่งเปิดหนังสืออย่างเงี้ยเปิดแบบเปิดดูผ่านๆ
ตอนนี้เหรอ อืม
เต็ม ไม่รู้ว่า是不是骗人可是我觉得他们有骗
没有骗吧
对，他是自然而然就可以写了我就
เออ ใช่นี่ก็เหมือนกันดังนั้นเวลาเราเห็นเยอะสำหรับคนไทยนะเราเห็นเยอะเราก็จะเขียนได้เหมือนกัน
เราช่องโบโบกวนจีน从什么时候开始啊？
2017年吧
哦，那个时候你在台湾学习的
嗯，对，那时候我还在台湾写那个叫什么？写论文。对，
啊，最后一年了吧？
对，不是一年，只是半年而已。就是我最后学期。สมัยก่อนคนกลัวภาษาจีนมาก
哦，
ก่อนที่จะมีเซียวจันอี้ปัวเนี่ย
อืม
คนกลัวภาษาจีนมากชอบพูดว่ามันยากมันน่ากลัว
ใช
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอี่ยงม่วนมันสนุกมาก
่
ภาษาจีนเรียนแล้วแบบ
มวน
คือเรียนวันเนี้ยเรียนในห้องตอนเนี้ยเดินออกไปพูดได้เลยนะ คือฉันรู้สึกเลยว่านี่แหละถึงตาฉันแล้ว ย้อนไปเป็นตอนไปเป็นนักเรียน
เขาคือตำนานนะคนเนี้ย
คือเกิดมาแก่ไงเรื่องมันเยอะ
ยาก <laughs> เกินไปแก่
ใช่ ตอนอายุสัก17-18เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แคนาดาเรากับเพื่อนญี่ปุ่นก็รู้สึกน้อยใจว่าทำไมอยู่มา3เดือนเท่ากัน
อ๋อ
แต่อีพวกเด็กเยอรมัน
อืม
สวีเดนนอร์เวย์
อืม
ฟินแลนด์ มันพูดภาษาอังกฤษเหมือนแบบ好像他们是母语人士
โอ้
真的ภาษาจีนกับภาษาไทยมันคือภาษาในรากแบบตระกูลเดียวกัน
อืม
มันมีวรรณยุกต์เหมือนกัน การเรียงประโยคเหมือนกัน เราเรียนเนี่ยแป๊บเดียวเราพูดได้จริงๆแล้วเพื่อนฝรั่งถึงตามาแล้วค่ะ
อืม
มันงง
<laughs>
เพื่อนแบบเพื่อนฝรั่งช้ามากเออ
到你啦。第一个主题你拍的是什么主题？还记得吗？
我去访问我同学，如果说到泰国，你们想到什么？
嗯，
然后有一个韩国同学，他就说鬼จับ
因为大部分人应该想象第一个应该是ผัดไทย 或者
ใช่ เอ อ
什么呀，榴莲是吧？ก๋วยจั๊บ
เออ ถูกต้องก๋วยจั๊บอร่อยกว่าผัดไทย แล้วเป็นก๋วยจั๊บแบบก๋วยจั๊บอุบลด้วยนะ
โอ้ ช่วงท้ายของรายการนะคะกับช่วงมีเรื่องแล้วเราจะมาเล่นเกมกัน คือเราจะมีคำศัพท์แล้วเราก็จะมาจับกันผลัดกันจับคนละหนึ่งคำเสร็จปุ๊บเราจะมาสร้างเรื่องราวให้มันต่อกันภายในคำศัพท์ที่เราจับได้
อ่า อืม ก็คือหนึ่งคำศัพท์ต่อหนึ่งประโยค
ใช่
แล้วเรื่องมันก็ต้องเป็นเรื่องเดียวกัน
ถูกต้องแทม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 แท
ใช่
ม
โยใช่
เย่
ยันใช่
เย่
ยา
เย่มิตรชัยไข่เค็ม
เก้าสู้ไว้ง่ายมากเก้าสู้我告诉你
โบโบเจีย已经有男朋友了เพราะว่าคำที่เราจับได้คือ男朋友นะคะ
没想到害怕แปลว่ากลัว她男朋友很害怕她出轨แฟนเขากลัวเขานอกใจมาก ฉันดูฮอตไง
上次ครั้งที่แล้วนะคะ因为上次他偷偷
โถอะไรวะ
有了
โยเริ่มเหมือนท้องเลยอะ
<laughs> 有了
有了什么
有了小三
啊老板，她男朋友发现是因为那个老板告诉他的。
那个老板你ขี้เมานะ喜欢八卦นะ
对，เออ喜欢八卦
โอ้โห牛肉
เอา
เนื้อวัว
อืมก็ดูเกี่ยวกันนะ
因为昨天卖牛肉面给
เกเซ
波波姐的小三
เรียกเสี่ยวหวังเสี่ยวซานมันก็จะนึกถึงมือที่สามใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันเป็นพูดถึงผู้หญิงแต่พอเป็นผู้ชายเขาให้เติมแท่งเข้าไปตรงกลางจากซานก็เลยเป็นหวัง
อ่า อ๋อ อ๋อเก็บความรู้นะคะ
<laughs> เออ ใช่แท่งอะไรไม่รู้นะที่เติม
อุ๊ย
อุ๊ยสีเจ้า
<laughs>
<laughs> เป็นคำที่ <laughs> 我不喜欢น่ากลัวเนาะแต่มันจะอีโรติกนิดนึง那个小王说他跟波姐洗澡
晚上นะคะที่แปลว่ากลางคืน
อืม
还有说每一个晚上必须跟波波洗澡 <laughs> 更色
ว้าว美少女战士他们在八卦中美少女战士就出来
เอาละ
<laughs> กำลังเมากันอยู่เซเลอร์มูนก็ออกมาเรื่อง
ฉันได้คำว่าอะไร
โซโตชิ
ซุนวูคง
ว้าย
ซุนหงอคงนะคะเอาละ
ยากแล้ว
他们出来的时候
อือหือ
孙悟空也出来
เจ出来โอ้ย非常
อ๋อ
แล้วไงอะเกิดอะไรขึ้น孙悟空听到了非常生气
ทำไมวะโอ
อ่า
้ 因为现在孙悟空暗恋波波
生日แปลว่าวันเกิด
อืม
孙悟空希望他能参加波波的生日趴
ไปสุดท้ายนะคะไทกัว
泰国 <laughs> ทำยังไงถึงจะได้ไปประเทศไทย
他能不能接受如果跟波波在一起要住在泰国
อ๋อ
ได้ไหมนะ
<laughs> ได้เลยค่ะถ้าเราจะทำมาขนาดนี้
จริง
ใช่หงอคง
จบแล้วนะคะกับมีเรื่องแล้ว
เออ
โอเคสุดท้ายท้ายสุดของรายการนะคะอยากให้โบฝากถึงน้องๆหลายๆคนที่กำลังเรียนภาษาจีนดีกว่า
อ๋อเรื่องหนึ่งที่อยากบอกหลายทีแล้วด้วยเขาเห็นเพื่อนในห้องเก่ง
โอ้เป็นเหมือนกัน
แล้วเขาท้อแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากบอกว่า วันที่เราไปยืนอยู่ที่จีนหรือไต้หวันแล้วไปพูดกับแม่ค้าอีเพื่อนคนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยนะคะ นึกออกไหม
อืม
เราจะไปเปรียบเทียบกับเขาทำไมนี่คือเรียนเพื่อตัวเองเปรียบเทียบเลยว่าเมื่อวานเนี่ยเราเก่งเท่านี้ไหมถ้าเราเก่งขึ้นแม้แต่นิดเดียวมันก็คือเก่งขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกับเมื่อวานแล้วเราโง่ลงเนี่ยเราต้องคิดแล้วนะคะ <laughs> ว่า
แล้วไปต่อหรือพอแค่นี้ดี
เราเรียนยังไง ใช่แต่มันไม่มีทางหรอกถ้าเราเรียนต่อเนื่องแล้วว่าเราจะ แย่กว่าเมื่อวาน
โอเค หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากรายการใหม่รายการนี้ด้วยนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะรายการใหม่แกะกล่องขอบคุณพี่โบมากเลย
ค่ะ
มาให้ตลอดเลยเพราะว่าบังคับ
ไม่เรียกว่ามาตามมาที่บ้าน <laughs> ทุกคนก็ดูชมนะคะ ฝากนิดนึงก็ว่าดูน้องชมเนี่ยก็รับ energy น้องเขาไปด้วย เขาเป็นคนที่แบบ energy ในการเรียนรู้เยอะอ่ะ
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เจอเจียน เย้